ภาษาคีวะ อะไรอยู่ ไปแล้วนะทุกคน <laughs> ไปเจอกัน ออกเรือแล้ว ออกเรือได้ ไปกันเลยไม่ต้องฉลามกัดกันนะไม่ใช่ รักษาตัวดีด้วยแหละไปนะกู บ๊ายบายไปรีอะไรเฮียเปลืองอาหาร
今日はいい船出日和だな。
ลูฟี่กูสูบกัญชาจัดไม่มีกินตลอด มาแล้วครับ เพื่อนเก่าเพื่อนแก่
近海の主。
มาพร้อมเป็นเนื้อย่างหรือยัง
10年鍛えた俺の技を見ろ。
ตุ้มใหญ่อย่างคนดูมัน หมัดปืน จากยืด เดี๋ยวต่อยข้างหน้ามันเด็ดมาเปล่า
まずは仲間集めだ。10人は欲しいな。そして海賊旗。
มึงปราบง่ายยังอ่ะนั่นคือตัวที่เอาแขนแชงเลยนะเว้ย จะบ้า กูจะเป็นราชาโจรสลัดได้เลย โอ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะเพื่อนไม่ไปดีกว่าเนาะมันให้เราไปไหน ไม่จะบอกล่ะไม่ไปจริง ไม่ไปไหน เฮ้ย ตามเนื้อเรื่องเป๊ะ เย้ เย้ ฮ่าฮ่าฮ่า กูโผล่มาจ้า ในได้เวลาไฟแล้วว่ารอเวลานี้มันนาน มาระบบ gameplay จวดหรือเปล่าเราต้องปรับเอง1 2 3 4 1 2มีค้างหรือเปล่า จับฟาดอันนี้จับทุ่มนะ อันนี้วิ่งลงแดดแดดล็อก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 1 2 3 4แล้วก็ปืนกล เหลือตัวเดียวก็จับทุ่มโอ้ easy ว่ะ เมื่อไหร่จะได้คุมะ เฮ้ยเรือใครอ่ะเราไปชนได้ปะ ทำไมเรือเขารู้ดีอ่ะวะเฟ่ ซูมได้ไหม ซูมยังไง ถ่ายรูปเหรอ นี่ไงซูมได้ รุ่นนี้มันปิงมากเว้ยนี่กูเล่นเลือกเซิร์ฟไหนเนี่ยไอ้ลูฟี่ขยับมาเข้าใกล้เพจดิ อะไรนะถ่ายไปยังไม่รู้ ทำมาแล้วไปทำภารกิจต่อ
อาจารย์ผมไม่ซื้อของมาขาย บ่ นมน้ำ
เดี๋ยวเราค่อยไปดูวิธีการเล่นเลย อันนี้ช่วยโคบี้เหรอวะ อ๋อหน้าล็อบบี้เรือเรา ไม่ดีโคบี้เหรอ เอาดี ขอข้ามนะเพราะว่าเสพมาเยอะแล้วมา โคบี้เหรอ ไม่ใช่ ปัดปืนโกน อีจับทุ่มฟาดไป อันตีเหรอต้องมีบอสเด บอสปะบอสปะ เฮ้ยเอาไม่ใช่อันติบัฟพลังโอ้โหนึกว่าอะไร กดค้างได้ปะไม่ได้นี่หว่า ค้างได้ อันนี้ไงบอส ฟาดไปเกาะแตกแล้วก็ บาซูก้าอย่างยืดคิดถึงจัด คิดถึงจัด หาไม่มีแล้วนะบาซูก้าอย่างยืดปัจจุบันเนี่ยหายัง เมื่อเจอเจอ้วนมันชื่ออะไรแล้วเนี่ยลืมชื่อไปแล้ว อ๋อ เจ๋ ไม่น่าโง่เลยกู เจ๊ชื่ออะไรเนี่ย อ๋อ ไอออบิด้าอิบิด้าออบิด้าออบิด้าถูกแหละ เดี๋ยวกูจัดการเองโคบี้ไว้ใจกูได้เลย ไว้ใจฉันได้เลย เยอะไปเปล่าเยอะไปก็ไม่กลัวบาสุ ก้าอะไรมันเป็นคน อีแซ่ โดน เบียวเบียว ไหนมาอีกไหม โอเค เจอข้างหน้ามานะ มาดิหมัดปืนกลอย่างยืด หมัดทุ่มอย่างยืด หลบ อะไรชาร์จอะไรอย่าก๊อปมาเจอได้แล้วบอสอะ นี่เหรอ มีของด้วยเหรอ บาซูก้า อยากชื่อโอ้ยกูโดน จะทำอะไร จะทำอะไร ไม่มีกระโดดหรอ ทำอะไร ไม่ต้องสูงว่ะ ไอ้บอสกระจอกยังเลย บอสเริ่มต้นนะ ตอน นี้ก็ผอมนะ
ゾロのことでしょう。
あいつは魔人のような恐ろしいやつですよ。
โอ้ โซโล ต่อไปในเรื่องโซโลแล้ว มารวมทีม ไอโซโลครับ เนี่ยต้องเล่นเนื้อเรื่องไปถึงจะปลดล็อกตัวละครได้วะ เอ้ยเอา ไอ้คางเหลี่ยมไอ้คางตูด เจออะไร ดูนั่นสิ เชี่ยพ่อรูปหล่อมันเป็นใครครับ ทำอะไรพวกแกวะ เฮ้ยนักละ จื้อน้องเมา เขาปั้นให้โซโลนะ
私初めてだけど
กินเถอะ
お兄ちゃんも
ไล่ผมทำไมอ่ะ บอกให้ไปเลย เน้นเน่ทำอะไรกันเนอะ เอ้ยเด็กเปรตนี่ใครวะแย่งกินแม่งเหี้ยรสชาติแม่งโคตรหีหมาเลย ใครจะไปแดกกันวะ
หลายวัน
เอาตัวเด็กออกไป ไง หน่อยเด็กเปรต เฮ้ยทนไม้ทนมือจริงๆเลย เย้กูหลุดไปได้ในควาย ไปช่วยโซโลกันลูฟี่ เดินเขาง่ายจังวะ
お前悪い
เฮ้ยแกเนี่ย
てめえまだいたのか。
ต้องการอะไรอีก
俺だったら3日で餓死するな、きっと。
お前とじゃ気力が違うんだ。
ええ、物好きなやつ。
ちょっと待て。それ取ってくんのか。
เอ้ยอยู่เข้าบ้านให้กูดิ
言うのかよこれ。もうほとんど泥の塊だぞ。
มัน เลิกหมดแล้วนะ
黙って食わせろ。
กูบอกให้ยืนมางี้
だから言ったろ。
มึงอะ รีบไปช่วยโซโลกันลูฟี่
こいつクズだ。
เฮ้ยไอ้เด็กเปรต เราได้ต่อยกับเด็กเปรตว่ะ โคบี้ฮะเอามาซับ ยังไงก็ซับ มันคงไม่ต่อยข้างหรอกเนาะ มา ไหนเอ่ย ทำอะไรข้างหลังวะน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ถูกเพื่อนที่โคบี้เหรอ ไหนเลยทุก จับทุ่มไปก่อน ทุ่มไปก่อน นี่เก่งอะ หาเริ่มตึกขึ้นสัมผัสได้ เฮ้ยหลบ ไม่ทัน หลบปุ่มผิดด้วยว่าไม่ได้คนหลบมานี่มา เวน แคทลิงกันบาซูก้า โดนไป
殴りやがったな。
เอ้ยมึงทำกูหรือกูฟ้องพ่อ
親父に言いつけて好きにしてやる。
ルフィさん落ち着いて。俺はゾロ。俺はルフィ。海賊王になる男だ。
ไปน้อง เดี๋ยวพี่ไปช่วยโซโลแป๊บ
名は解いてやるから俺の仲間になってくれ。
พอแล้ว เดี๋ยวกูไปเอาดาบให้โซโล ขอชุดหน่อยเพื่อน พอดีว่าอยากได้พี่หัวเขียวเข้าอะนะ มาพร้อมมวยเหรอเฮ้ยทำไมปุ่มไปเลย จับทุ่มไปก่อน บอกไม่ใช่อะไร มันคืออะไร อ๋อมันตี auto ไม่เล่นไม่เล่นเราเล่นเองครับเราไม่ตี auto โคบี้ สวยมาก มาเล่นก่อน ทุ่มไปก่อน มาดิ มานี่เลย เออเยอะเยอะเยอะ เยอะมึงเยอะเหรอ เอาน้อง
面白いことやってくれるじゃねえか。てめえらクーデターでも起こそうってのか。
俺はこんなところでくたばるわけには。射殺しろ。てめえ一体何者なんだ。
俺はモンキー・ディ・ルフィ、海賊王になる男だ。
มา ต่อต้องช่วยโซโล่เหรอ เอ้าเราไปปลดเลยไม่ได้เหรอ ไปปลดเลยไม่ได้เหรอเฮ้ยมึงโอ้ยมึงรังแกคนที่ไม่มีทางสู้เป็นรัฐบาลอะไรวะ ของอร่อยมาก ตาย เอ้ย อือ is หมด โซโล่
ほら、お前の刀どれだ？わかんねえから3本持ってきちゃった。ここで俺と一緒に戦えば海軍に立てつく悪党だ。このまま死ぬのとどっちがいい？
てめえは悪魔の息子かよ。まあいい。ここでくたばるくらいならなってやろうじゃねえか。海賊に。
やったー！
バカどもが！俺に逆らう奴は全員死刑だ！海賊にはなってやるよ。約束だ。俺には野望がある。世界一の剣豪になることだ。
いいね。それくらいなってもらわないと俺が困る。
甘く見るなよ。
เฮ้ยเดี๋ยว แม่งไม่พร้อมเลยแม่งเก่งจังเลยเก่งจังเลย เก่งจังเลย โลดแตก ไปสโมเกอร์ เอา แม่งไอ้พวกคอมโบจัดคอมโบ คอมโบจัดพี่สโมก
お安いご用だ、キャプテン。
เฮ้ยหัวหน้าตายแล้วดีใจ หัวหน้ามันเลวไง เรามันลืมมีหลายคน
俺は自分の野望だけを貫くぞ。
ได้มาแล้ว
世界一の剣豪になることだ。
กูจะใช้เดโซโลไม่ใช่ลูฟี่หรอ แล้วเอาไปบวกทีมยังไงวะ
俺は大剣豪。
ไม่ใช่ คืออะไรเนี่ย เล่นได้ตัวเดียว เล่นได้ตัวเดียวเหรอ โอ้ไม่ได้ตัวเดียว อุ้ย EI ไม่ใช่คมเขี้ยวอะไรไม่รู้อายุมุน อาสเกะ มันเท่จัดอย่าเท่จัด มีอีกไหมมีอีกไหม ไอ้ โอนิกิริ อายุมุนเออ กูเล่นทั้งวันแน่ ได้มาแล้วจ้า ทานตินะ โอเค จบไปแค่นี้ก่อนไอ้หน้ามอสนะฮะ ก็ gameplay ก็ใช้ได้นะ อยากให้เปิดในไทยมากๆไปแล้วจูจู